สวัสดีครับเพื่อนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูบริการของตลาดรถ .com แบบ VIP รถบ้านมือเดียวนะครับ ซึ่งผมยืนอยู่กับน้องปุ้ม
สวัสดีครับ
นะครับแห่งตลาดรถ .com นะครับ เอาละ วันนี้เราจะมาดูว่าถ้าท่านจะใช้บริการ เขาเรียกอะไรนะ VIP ฮะ
รถบ้านมือเดียวครับ
รถบ้านมือเดียว
VIP
VIP น้องบูมจะมาทำอะไรให้บ้าง
ก็ในกรณีที่ผู้ขายนะครับไม่สะดวกในการ
ครับ
ถ่ายรูปลงประกาศขาย เรามีบริการมาถ่ายรูปมา service ให้ถึงบ้านครับ
ครับ
หลังจากถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำรถไปลงในเว็บไซต์ตลาดรถ .com ครับ
อ้าว ทำไมถึงจะต้องเป็นบริการแบบฟรีอ่ะ
ตอนนี้
คำถามพี่งงไหมป่ะ ก็
ก็คือเราต้องการช่วย
มันจะต้องมีรถอะไรบ้างที่ สมมุติมันลงมา100 คันแล้วน้องจะไปไหวเหรอ
ก็เราจะมีตารางให้ครับหมายถึงว่าจะมีทางทีมหลังบ้านครับเป็นคนนัดคิว
มันต้องมี คัดให้ ทีนี้เรามาดูว่าสมมุติน้องบูมไปที่บ้านนะน้องปูมไปที่บ้านเราจะทำอะไรบ้างนะฮะเอ็มคันนี้ปึ๊บดูนะครับ รถบ้านมือหนึ่ง อันนี้เป็นมือหนึ่งของตลาดรถเลยนะครับในการที่จะ ประเมินราคารถได้ ในการดูแลว่ารถจะขายได้ไม่ได้ตรวจสภาพรถนี่ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปก่อนนะครับถ่ายด้านหน้า แต่รายการดูด้วยนะครับว่าสมมุติว่าถ้าจะทำเองเขาทำยังไงบ้าง น้องปูก็จะถ่ายรถถ่ายด้านหน้าก่อนควรจะถ่ายยังไงน้องบูม
นะ ถ่ายเฉียง45องศาครับ
นี่ฮะมีวิธีการถ่ายนะครับ จะถ่ายรูปลงจากรถ .com เฉียงลงไป นี่เจ้าของจะ BM BM ฮะถ่ายตรงนี้เสร็จปั๊บ นี่ครับเป็นบริการมีเหรอคนที่ถ่ายรูปยังไม่คล่องอ่ะ
อาจจะยังไม่คล่องหรืออะไรเงี้ยครับเราก็มาช่วยดำเนินการให้ครับ
เหรอ เป็นไงรุ่นนี้เท่าไหร่กี่ตัง BMW 320D
320D ครับตัวนี้เป็นตัว F10 อะครับปีน่าจะปีประมาณ2018
โอ้โหเป๊ะเลย2018ก็4 ปีเองเด้ อันนี้บูมดูอะไร
บางทีมันจะมีบอกว่ามันเป็นรถผลิตปีอะไรอะไรประมาณนี้
โอ้โห นี่ฮะเป็นบริการ เปิดข้างใน
ก็ถ่ายภายในอะครับ
ถ่ายภายในครับถ่ายภายในถ่ายภายในถ่ายกี่รูปเป็นแบบไหนบ้างจุดที่ควรจะเน้น
จริงๆเน้นให้เห็นภายในทั้งหมดอะครับ
ครับ
เป็นเบาะคนขับสภาพเป็นยังไงยังสวยงามอยู่ไหม
ฮะ
มีริ้วรอยมีขาดมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ครับผม
ก็ขออนุญาตเจ้าของรถสตาร์ทรถนะครับ
อ๋อมีสตาร์ทรถอ่ะ นี่ฮะ เผื่อใคร อยากจะให้ตลาดรถไปบริการ VIP บริการ VIP ฮะแฟนรายการนี่ฮะนี่คน ปูมไปถ่ายเลยป่ะ หรือว่ามีทีมด้วย
มีทีมด้วยครับ
มีทีมด้วยน้องปูมด้วยครับนี่ ฮะมือหนึ่ง รถที่ผ่านเข้าไปเว็บไซต์ตลาดรถ .com นี่ฮะต้องผ่านเขาเขาจะเป็นคนคัด ก่อน รถบ้าน VIP จะต้องไงนะปูมจะต้อง เบอร์อะไรนะอะไรตรงนะ
ชื่อมันเป็นรถมือเดียวอะครับมือเดียวของห้าง
ชื่อ รถมือเดียว
ครับ
ออกจากร้าน
ออกจากศูนย์
ออกจากศูนย์
ครับ
แล้วตรงเลขรถทะเบียนด้วย
ใช่ครับเล่มต้องเป็นชื่อเขาเองโดยตรง
นะนี่ครับ เล่มต้องไปชื่อด้วยนะครับนี่ถึงจะมีโอกาส
เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูนะครับ
เข้ามาบริการเงี้ ยปิดประตู
รถคันนี้เพิ่งวิ่งมา 15,000 เองครับ
15,000เองถือว่าใหม่นะ
ใหม่มาก
ใหม่มาก
ใช้น้อยใช้น้อยมากๆครับ
ครับผม อย่างเงี้ยกี่วัน
เบื้องต้นถ้าลงขายเลยคิดว่าไม่น่าจะเกิน หนึ่งอาทิตย์3วัน
3วัน อาทิตย์เดียว
ครับ
3วัน ราคาประมาณเท่าไหร่กลมๆเนี่ยคันนี้จริงๆพี่ก็ชอบนะรถ BM อ่ะ
รุ่นนี้แหละครับ
ครับ
ขายตอนนี้น่าจะขายกันอยู่สักประมาณ170,000 180,000 เอ้ย1,700,000
เฮ้ย
1,800,000
1.7 ล้าน 1.8 ล้านฮะคันนี้โอ้โห
ครับ
นี่เป็นรถความฝันผมเลยนะ BM เนี่ย นี่ครับแฟนรายการเนี่ย1.7 ล้าน 1.8 ล้าน เปิดนี่ความละเอียดถ่ายรูป เขาก็ต้องมีคัดกรองเหมือนกันนะว่าทีมตลาดรถไปนี่เกี่ยวกับราคาด้วยเปล่า ต้องราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะ ไปถ่ายให้
จริงๆ ไม่ครับไม่เกี่ยงเรื่องราคาขอเป็นรถบ้านมือเดียว
ขอเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ แล้วอยู่ในกรุงเทพหรือเปล่าต้องอยู่ในกรุงเทพไหมแล้วอยู่ต่างจังหวัด
ก็จริงๆถ้าต่างจังหวัดถ้าไม่สะดวกให้ไปถ่ายรูปก็ให้ส่งมาทางไลน์แอดก็ได้ครับส่งรูปมาทาง
ไลน์แอด ครับผม นี่ฮะรถบ้านมือเดียว คือถ้าลงไม่เป็นอ่ะพูดง่ายๆใช่ไหม
ครับ
เน้น นี่ครับโอ้โห สภาพเยี่ยมเลย
ก็ทุกอย่างยังเป็นสภาพเดิมๆที่ออกมาจากโรงงานนะครับ
ครับ แล้ว ขายผ่าน ตลาดรถกลับไปที่เต็นท์มันจะต่างกันยังไงอ่ะ
ถ้าไปที่เต็นท์ผู้ขายไม่สามารถกำหนดราคาเองได้
ครับ
ครับแต่ถ้าลงผ่านเว็บไซต์ผู้ขายสามารถกำหนดราคาเองได้ ครับ
ทีนี้ทางตลาดรถจะช่วยดีลด้วยป่ะ
ตลาดรถ
จะช่วยต่อรองอะไรให้ด้วยไหม
ก็ถ้าผู้ขายไม่สะดวกรับสายครับตลาดรถมีบริการรับสายแทนให้
โอ้โห
คุยให้ทั้งหมด
สุดยอดมากอันนี้ for free
เบื้องต้น for free ครับ
<laughs> คือตอนนี้เหมือนกับเป็นโปรโมชั่นนะ
เป็นโปรโมชั่น
มันเป็นเหมือนกับโปรโมชั่นนะแฟนรายการครับ พอดีเจ้าของตลาดรถ .com อ่ะพี่ต้อม พี่ธวัฒน์สรณถาวรกุลเนี่ยเป็นคนเชียงใหม่เหมือนกัน แล้วก็รู้จักกันมาตั้งแต่20 ปีเนี่ยเขาก่อตั้งตลาดรถเนี่ยเขาบอกให้ชีพธรรมเนี่ยพี่เปิดบริการนี้ใหม่ ช่วยพี่โปรโมทหน่อยโอ้โหด้วยความยินดีเลยพี่ต้อมแล้วมันเป็นช่วงของโควิดด้วยครับแฟนรายการ ก็คือผมเห็นดาราเอารถมาขายแล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเอารถมาขายแล้วก็รู้สึกว่าจะ คนทั่วไปไม่น่าจะเหลือนะคนธรรมดา ก็นี่ฮะมาช่วยเผื่อใครทำไม่เป็นนะ
ครับ
แล้วเป็นไงช่วงโควิดรถขายเยอะไหมปูม
ก็มีลงเรื่อยๆเลยครับ
ลงเรื่อยๆคือ
ลงเยอะลงเยอะทุกวันครับพี่วันละ300-400 คันทุกวันอยู่แล้ว
300-400 คันเลยเหรอโอ้โหแล้วปูมทำหน้าที่คัดอะไรที่นู่นน่ะ
ก็
คัดรถอ่ะ
ดูในเรื่องของรถบ้านเจ้าของขายเองอะครับพี่
ตรงนี้เลยนะอันนี้มันจบไปยังเนี่ย
ตรงนี้ก็คือถ้าเบื้องต้นเราก็จะถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวก็ จะนำรถคันนี้ไปลงในเว็บไซต์ตลาดรถครับ
ครับผมอ่ะ ทีนี้จะขายนอกจากใครอยากซื้อก็แวะเข้าไปดูได้อ่ะถ้าพวกซื้ออ่ะสมมุติพี่ไปซื้อบ้างล่ะ ถ้าพี่ซื้อล่ะเป็นไงภูมิ ถ้าพี่ซื้อ
ถ้าพี่ซื้อก็คือ
มันจะพิเศษยังไงกับตลาดรถนะวันนี้พี่ซื้อพี่ซื้อ
ในกร ณีถ้าพี่ทำซื้อเงินสดติดต่อผู้ขายก่อนได้เลยครับ
ถ้าเงินสดติดต่อผู้ขายได้เลย
ได้เลยครับแต่ถ้าในกรณีที่อาจจะเก็บเงินไว้ใช้
ครับ
ไว้ใช้อย่างอื่นอะไรเงี้ยก็คือสามารถติดต่อไฟแนนซ์ที่ตลาดรถ .com ได้เหมือนกัน
นี่ในมุมมองผู้ซื้อโอเคมีอะไรจะฝาก แฟนช่องพี่ไตรหน่อย
ก็รถบ้านมือเดียวครับหายากตลาดรถมีให้ครับ
ขอบคุณน้องปูมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับในรายการครับก็ ท่านที่มีรถบ้านจะขายต้องเน้นว่ารถบ้านมือเดียว นะครับ เล่มต้องตรงกับ รถ ชื่อก็มาฝากขายตลาดรถ .com ได้นะครับเข้าไปที่หน้าแรกก่อนละแอดไลน์ก็ได้อะไรนะชัย
ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้
มาดิติดไฟแนนซ์พวกติดไฟแนนซ์
สวัสดีครับ
พวกติดไฟแนนซ์นี่ชัยฮะชัย
รถที่ติดไฟแนนซ์ก็สามารถมาลงขายได้นะครับผม
ติดไฟแนนซ์ยังไม่ต้องผ่อนหมดก็ได้
ใช่ครับใช่
แล้วถือว่าเป็นรถบ้านมือเดียวไหม
ถือครับถือรถบ้านมือเดียวครับผม
แม้ติดไฟแนนซ์ก็เป็นรถบ้านมือเดียว
ใช่ครับ
โอเคต้องทำไงบ้าง
ก็ทำเหมือนกันเลยครับก็คือติดต่อผ่านทางไลน์มาแล้วก็แจ้งทางทีมงานให้เข้าไปถ่ายรูปครับแล้วก็ลงประกาศขายเหมือนกัน
ต้องใช้เวลานานเขาเรียกอะไรต้องเป็นรถกี่ปีอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะ
อ่าจริงจริงๆแล้วเมื่อคือปกติแล้วมือแรกจะเป็นชื่อของไฟแนนซ์นะครับเสร็จแล้วชื่อที่สองคือเป็นชื่อคนที่ผ่อนหมด
รถบ้านมือเดียวอ่ะ อืม
กันแล้วก็ถือเป็นรถบ้านมือเดียว
อืม
ครับผม
ถ้าสมมติพี่ซื้อรถมา แล้วพี่ใช้มา4 ปีแล้วผ่อนไม่ไหวถือเป็นรถบ้านมือเดียวไหม
ถือครับถือเป็นครับผมเป็นบ้านมือเดียวครับพี่
ถือเป็นรถบ้านมือเดียว
ใช่ครับ
แล้วที่จะขายได้เนี่ยต้องไม่เกินกี่ปีอ่ะรถบ้านมือเดียวสมมุติมันใช้มา 8 ปีอย่างเงี้ย
อ๋อไม่อ๋อไม่จำเป็นครับก็คือถือเป็นบ้านมือเดียวเหมือนกัน
ถือเป็นรถบ้านมือเดียว
ใช่ครับขายได้เหมือนกันครับ
ถ้าเป็นรถบ้านมือเดียวกับรถบ้านทั่วไปมันต่างกันยังไง
คือรถบ้านมือเดียวข้อดีก็คือเราสามารถที่จะสืบประวัติได้โดยตรงอะครับ
อืม
สมมติว่าผมขายผมใช้มันก็พี่ก็ถามผมได้ว่า
เออ
คือเคยชนไหมเคยอะไรไหมอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าสมมติว่าเราซื้อบ้านรถมือสองมือสามมันก็จะมีการใช้งานที่อาจจะช้ำขึ้นหรือืว่าสืบประวัติไม่ได้หรืออะไรเงี้ยครับผม
อืมอืม อ มอืม อืมเอาแล้วบางทีใช้บ้านมือเดียวแล้วไปชนมาล่ะ
อ่าจริงๆแล้ว
มันก็ชนได้เหมือนกัน
ขึ้น ชนได้เหมือนกันใช่ครับ
แต่ตอนที่มันมือเดียว
ใช่ครับใช่
อาจจะชนหนักด้วยแล้วทำไงอ่ะ
อันนี้ก็คืออย่างที่บอกครับว่าเรารถบ้านมือเดียวก็คือหนึ่งเลยที่เราขายตามสภาพด้วย
เออ
นะครับขายตามสภาพแล้วก็เป็นข้อมูลจริงนะครับส่วนใหญ่แล้วรถตรงพวกเนี้ยคือถ้ามีการชนหรืออะไรมาเงี้ยเราก็จะมีการ
เออ แล้วจะช่วยผู้ซื้อไหมสมมติพี่จะเข้าไปซื้ออ่ะ
ถึงช่วยใน
ช่วยดูดิว่ารถบ้านไอ้นี่มันถูกชนมาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อจริงจริงจริงๆแล้วตรงเนี้ยครับก็คือเราถ้าเกิดมีการซื้อผ่านไฟแนนซ์นะครับเจ้าหน้าที่เขาจะดูแลดูตรงนี้อยู่ด้วยอยู่แล้วให้ดูอยู่แล้วครับ
อืม อ่าโอเคโอเคอ่ะขอบคุณชัยมากนะครับก็แฟนรายการก็ ลองมาใช้บริการดีรถบ้าน
มือเดียว
มือเดียว VIP แล้วเขาจะไปถ่ายรูปอย่างนี้ให้นะครับ ช่วยตั้งราคาด้วยไหม
เบื้องต้นอยากให้
เชิญน้อง
อ่า
เชิญน้องอีกคนหนึ่ง
ว่าไงเรื่องตั้งราคาไม่รู้จะตั้งราคายังไงเออ
เบื้องต้นจริงๆจริงๆอยากให้ผู้ขายเป็นคนกำหนดมาก่อนก็ได้ครับเพื่อที่ว่า
เออ
คือถ้าไปทางเต็นท์หรือโชว์รูมเนี่ย
เออ
เขาอาจจะ เป็นคนกำหนดราคาเองไม่ได้ครับ
ครับ
ตลาดรถเลยอยากให้ผู้ขายเป็นคนกำหนดราคาเองก่อน ครับ
แต่มันจะมีราคากลางอยู่ให้ในตลาดว่าคุณไม่ควรเกินขายเท่าไหร่
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะ โอเคครับก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับจากตลาดรถครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ